แล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องเฮตันไมโครซิ่งนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มาวิ่งงานลูกรังครับ งานหินนะครับผมลูกรังโคตรสวยเลยครับ กองตรงนี้คือกองทิ้งนะครับ เป็นหน้า ก็คือเป็นหน้าดินนะครับ ขนาดหน้าดินยังสวยขนาดนี้นะครับผม เห็นไหมเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดไหมครับ มาดูฝั่งลูกรังกันบ้างนะครับ นี่เป็นลูกรังนะครับ ตัวนี้จะเอานะครับผม ตัวนี้จะเอานะ ครับผม โคตรงามเลยลูกรังเนี่ย ดู สวยสวยกว่าลูกรังสต็อกนะครับ สวยกว่าหินสต็อก ผมบอกเลย ก็ตอนนี้ก็จะไป กู้นะครับ กู้รถสองพลัง210นะครับผม เป็นไอ้หน้ายักษ์ตอนเดียว210ติดอยู่ด้านนู้นนะครับผม ห่างจากตรงนี้ประมาณ200 เมตรนะครับ ก็จะเอาลูกรัง ใส่คันของผมแล้วก็ของ เสียชายนะครับ ไปเท ทำทางปูทางก่อนนะครับผม รังโคตรสวยนะครับ ดู ดูเวลาเทใส่ดำนะครับ งามพี่น้องงาม ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นโคมัตสุนะครับผม PC 200 รุ่น 6 นะครับผม ซื้อมา 700,000 กว่าบาทนะครับผม ได้4 ปีแล้วนะครับ สภาพ4 ปีผมนึกว่าเป็น <laughs> ร้อยนะครับ นึกว่าเป็น100 ปีนะครับรถ สภาพดูไม่ได้เลย นะครับ เจ้าของรถเดินมาแล้วครับผม พลัง210สู้175ไม่ได้นะครับ ฟิตเครื่องใหม่รถโคตรแรงเลยนะครับผม เอานะครับเดี๋ยวผมจะเอารถออกจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปจอด ด้านนอกนะครับให้รถเสียชายเข้ามานะครับผม ก็ทางก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ก็มีติดเหนืดตรงที่รถ210ติดอยู่นะครับผม ครับก็ผมก็จะถอยหลังไปเทนะครับผม เดี๋ยวรอให้รถคันเขียวออกมาก่อนแล้วผมก็จะไป นู่นเห็นไหมครับ ที่ จงอางสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รถเสี่ยชายกันบ้างนะครับ ตักหินรถเสี่ยชายนี่กระบะยาวนะครับ กระบะยาวประมาณ3เมตร80นะครับ ยาวมากเลย ยาวกว่าเพื่อนนะครับผม ซื้อรถต้องซื้อแบบนี้นะครับผม คือเราไม่ขาดทุน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ยาวมันก็ไม่ดีครับ ถ้าได้แบกได้อะไรมันก็จะ ถ้าแบก จะเป็นข้อดีที่สุดเลยนะครับ รถกระบะใหญ่ เวลาแบกนะครับ ถ้าเป็นขายเป็นเที่ยว เททิ้งเททิ้งเนี่ย ลำละ200เนี่ยไอ้ กระบะสั้นนะครับ จะดีที่สุดนะครับ มาดูลูกรังกันต่อ เป็นไงครับ สวยไหม ถ้าบ้านผมอยู่ใกล้นะครับผมจะมาขอเขาไปสต็อกไว้ที่บ้าน วิ่งเองเลย ให้เขาดัมละ ให้เขาตักใส่รถละ150 บาท แล้วเราก็เอาไปสต็อกเขาเอง ช่วงล่างสภาพช่วงล่างคันนี้ดีนะครับ นี่นะครับ ตักหน้าดินออกประมาณไม่ถึงเมตรนะครับ ประมาณ ศอกนะครับผม30 เซน ควันออกท่อหายใจโคตรเยอะ รถคันนี้ทำเครื่องแล้วนะครับ แต่ทำไม่จบ มันไม่จบ ถ้าใช้ รอบประมาณ 2,000 เหมือนกับรถผม เอ้ยไม่ใช่ 2,000 เลย ประมาณสัก 2,500 ทำงานไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ารถเขาเร็วเร็วจัด เราต้องเร่งเครื่อง จำเหมือนกันนะ เร่งเครื่องให้สุด ไปพุ่นบิดรถอีก มัน ไปกลับรถพุ่นรถ สิบิดรถโพด หามันลม โอ้ลูกร่างงามเนาะ นี่แหมยังเปิด ข้างบนนี่ยิ่งเปิดนิดเดียวนะครับผม ไม่ถึง30 เซนด้วยซ้ำนะครับ แต่หินข้างบนสวยกว่าป่ะ ดูนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงครับ โอ้สวยสวยมากสวยมาก และดินที่มันติดไปกับหิน มันไม่ใช่ดินโคลนนะครับ มันไม่เหนียวนะไม่ใช่ดินเหนียวนะ มันเป็นดินเหมือนกับดินทรายนะครับ ก็สวยเลยนะครับ ดู แต่ทางเข้ามาเอายาก ตอนนี้อยู่อำเภอหนองพอกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด หินโคตรสวยเลย สวยกว่านี้ผมว่าไม่มีอีกแล้วนะครับ ข้างบนเป็นเม็ดเล็กนะครับ แต่ข้างล่างเป็นเม็ดใหญ่ แต่ตรงนี้เป็นดินเป็นจะปนทรายนิดนึงนะครับ แต่ข้างล่างนี่จะเป็นปนดินเป็นสีแดงๆนะครับ ไม่ใช่ดินเหนียวนะ ลูกรังของแท้เลยนะครับ ซ่อนเด้วะสร้างบ่เฮียนเฮาบ่อยู่ใกล้ๆเนาะ ไปสตอไปแม่นเฮียน
เห็นว่าจะแก่เมียอยู่นี่
แกเมียก็
ผมที่ผมทั้งหน้าบ้านเขา
แกเมียก็ไกล โอ้ยสัวสิฮอดเนาะมันสิคุ้มค่าเนาะอยู่บ้านเฮาก็มีคือกันเห็น
งามอีหลีเห็น
งาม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 
ตัวนี้
จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ไร่อ้อยนะครับ ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดูลูกรังนะครับผม สวยมากเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับช่องเฮตันเมโกซิ่งนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาเจอลูกรังสวยก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ